กราบสวัสดีแฟนที่แกงที่เคารพรักทุกท่าน พบพ้อกันอีกแล้วครับช่อง ปัญปัญจริยาลำเพลิน Official ค่ะ
บ่เสีย
วันนี้ถือว่ายินดีกับหนึ่งแสนโอ้ย
บ่เสีย บ่เสีย
<laughs> ใจไป
สิมาเสือมาสูหยังระเบิดเนี่ยเสียเลยล่ะ
ไป
ว่า
ไล่คือถ่วงไม่หวานให้เสียเจ้า
โอ้ยมึงไก่เกลียดสุดไล่เสียกูแน่
โอ้ย
อีอึงเผา
อุ้ยแรงมาก เอาเขาจะไปเลยค่ะพี่น้อง วันนี้ถือว่าฉลองหนึ่งแสน sub นะคะ พี่น้องแม่นสีครบหนึ่งแสน sub
ขอบคุณนะคะน้ำโค้กค่ะพี่ปันปันนะ
พี่กัดยังกันยังสีท้ายรูปท้ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเพราะฉะนั้นแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆค่ะ อุ้ย
ปากเข้าปากเข้าสีขาด้วยนี่
เราจะมาดู
มันมันขูดหักปับเข้า
แผนกยกลังของเรานะคะ
สวยที่สุดเลย ไปไหนๆไปไหนๆ
เอฟ ซี สาวน้อยเอฟซี
เออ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 
สาวน้อย เอฟ ซี สาวน้อยขอเสียงไปแล้ว
เออ
เจ๊เจ๊เจ๊มีคนพ่ออาบน้ำแล้วนึงมันจะสุดเก่าอยู่ไหน
เออ อีหลาอีหลาให้อาบน้ำมาลูก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับหนึ่งแสน subscribe ช่องปัญปัญจริยาค่ะ
เย้
ยินดีด้วยนะคะ พี่สาวขอให้ปังๆนะคะ ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ทุกคนค่ะอยู่กับพี่ปันไปนานๆนะคะ และเราจะมาดูกันว่าอานิสาอ้วนแค่ไหนค่ะ
บี
ขอบขอบคุณค่ะทุกคน
มาในล่ำบทโศกดูโดนตบแล้วนั่น
เออมันบนสูง
เออโศก
โศกอะไรเราว่าได้อาบน้ำเออ
นี่ ขอแสนเราเมียขอแสนหมู่ว่านนี่โอ้ยกิ่งว่าได้เขาสิบาเกยกิ่งป้าดมึงแนะนำผมเพิ่งยืนนั่งยังไงเป็นยังไงมั่งเนี่ย
นั่งได้น้ำบ่มีไร้ฝน เย็นนี้ปังปังปัง
ปังปังปังค่ะ ต้อนรับแสน subscribe
บ่มีค่ะบ่มีค่ะ ฝนบ่มีค่ะเกี้ยงสะอาดสะอ้าน
อันนี้คือมันตกแล้วมันก็ไปแล้ว มันรู้เวลาฝนน่ะ
ไปกวนไปกวนไม่ลุงไป โอ้ไปกวนไม่เย็น ไป
ก็หนึ่งนาที
จัด
ไปไปไป
เร็วๆ ให้นั่งตั้งสติก่อนสุดแต่ของวาดนี่
อันนี้คือแผนกยกลัง
ค่ะ
แผนกแผนกยกลังก็คือนำทีมโดย
มาแล้วค่ะ
นำทีมโดยเจ๊กล้วยหอมจอมสน เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี สาวน้อย
เอ๊ะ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 
เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี สาวน้อยขอเสียง
ไอ้ก็เอลดีแต่ซัวไอ้นอนเอลดีดีเด้อคันไม้
มาแล้ว
ว้า คลิปก็ติดเหลียง ไอ้มันพอเห็นหรอกก็หายไปเลยสิแม่เห็นแท้ ไปพี่พี่พี่
เจริญพร
ไฟตายแพ้
ไปเอ้า ไม่พยายามอย่างนี้เราต้องจัดการมันมันกำลังเห็นงานอยู่กำลังเข่งเครียด นางเอกมินตราปะนะโอ้ย มาเบิ่งซื้อร่างจักบาทนะสา สาไปเบิ่งซื้อร่างดู ไปเบิ่งซื้อร่างนางดู นางเอกสุมินตรา เธอเบิ่งซื้อร่าง เออ
เสียมานางเอกยังควันหนู ควันตลก โอ๊ย เสือจะเปลี่ยนกันว่าจะเสือเสีย อ้าวว่าจะเสือเสียอ้าว โอ้ยหวานไอ้ไอ้ไอ้เครียด
ไอ้จิตปะนะ
เด้าวันนี้เด้าเด้าวันนี้เด้าเด้าเด้าหวาน ปั้นปั้นคืนปั้นคืนแห้งหวาน
พาพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศในครัว
หาแล้วกิน
ไม่จะมาหาแล้วกินอีกหรอก
เธอ เดินไปดูกระเป๋าพี่หน่อย เดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปแล้วพี่จะยังไปหาดอกเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปให้ถ่ายไปเฝ้ากระเป๋าพี่หน่อยกระเป๋าตังค์อยู่นั่น
อยู่ในเต็นท์เรา
ใช่แต่เราอยู่ฝั่งนู้นปาเธอเคียงข้างเขาไปคั่วไปคั่วไปกวนไปหน่อย
พี่น้องบรรยากาศเอ้า ได้เสียอ้าวเสียมาตีเมียเสียบ่ได้ดิสิมาหาเรื่องเมียเสียบ่ได้ดิ มือใดมือนั้นดินี่นี่ถือแสงสิโอ้ยน้องเอ็มตัวจีบตัวแดง
มกยังป้าป๋ากินน้ำเนี่ย
อ้าวโมเมนตัวนี้ จูไฟตัวนี้
กอกใส่
ฮะ ใส่กรอกโอ้ไม่หอนมกใส่กรอกอยู่
หาคอนเทนต์ดีๆจะคอน
งอมึงเหรอว่าขามึงหักเลย
ไปยัง
อันนี้สาครับ
อ๋อมันติดต่อน้ำไม่แม่ผีแม่เหี่ยวเนี่ย
ฮะ
งานไผเนี่ยมีห้องน้ำบ่มีน้ำนี่
งานงอน้อยเองครับ
ฮะ
งอน้อยเองครับ เฮ็ดอีหยังอีก
งานไผก่อน
งานเงาะน้อย
เงาะน้อยเขาแกงเงาะน้อย
คลิปเดียวนี้
หาน้ำมาแม่ขี่แน่น่ะ
อ๋อจ้างมาแล้วก็หาหมึงกินมันเยอะอย่างตัว นี่เห็นมายากแล้วมันอยู่ที่
นี่จะปลากล้วยบัดนี้ปลากล้วยหน่อยๆนึงคนสามร้อยบนบัดนี้
บ่บ้านเขาเจ้าอยากบอกสิอยู่ดิแต่เขาเจ้าบ่กล้าบอกอยู่
แล้วเป็นตัวแทน
เป็นตัวแทนในเพิ่นนี่
อย่าวีแห้งมันไงนะอีพ่อ
วันนี้ครัวมีอะไรรับทานเนาะ
แม่กินไส้กรอก
โอ้ยนี่ใส่กรอก
หมกไส้กรอก ไม่ได้ปิ้งนะหมกเอา
โอ้ยบักเขือม่วง
มะเขือม่วง
จะเลือดออนซอนซาดมันแท้ดูสิเออ อันนี้สาเห็นขนลุกแน่เลย
หน่วยหน่วยละคำ
ออนค่ะออนผด
นี่ไม่ใช่ผาดใต้ดามผาดบางอย่างนี้นะเสือน้ำเงินเนี่ยพ่อใหญ่หรอเป็นเขาบอกลงบอกพุ่งเดียวพุ่งยังลงมัน
อืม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  ไปค่ะพี่น้องเห็นเล็กหน่อยมาทายตัว อย่างน้อนี่ โอ้ก็เป็นถือหัวแล้วนี่
มันตัวใหญ่ดีแล้วเร็ว
ฟ้าแจ้งจางปางวันนี้ โล่งเปิดโล่งมาเลยทุกคนซื้อบัตรจองตั๋วกันได้เลย ยุดยายุดยาใส่สี โมเมนมาเมน แยกสียังเกาะ แยกสียังเกาะ
สี่แยกไฟแดง
โมเมนแยกสีร้านหมูทะร้านหมูทะยุทธยาอะไร เออเออเออนั่นแหละ เอาล่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะปัญปัญต้องลาไปแล้วขอบคุณสำหรับทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรแพงทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณหนึ่งแสนซับขอให้ทุกคนแห้งลำลำรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ